นี่เราไม่ต้องทําอะไรกันแล้วนะคะเราหารายได้ได้ไดเท่าไหร่เก็บภาษีได้เท่าไหร่เอาไปจ่ายเป็นดอกเบีย้ยซะทั้งหมดแล้วถ้ารวมกับเงินต้นด้วยเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเกือบเกือบ20%ค่ะทนะ่รรานประธานอันนี้มันเป็นปัญหาที่มันจะผูกพันกับเราไปอีกในอนาคตดิฉันนึงขอเสนอว่าเราไม่ควรที่จะกู้เพิ่มอีกต่อไป แถมการกู้ครั้งนี้ก็ยังกู้จนสุดเพดานนะคะก็คือไม่กะว่าจะต้องเหลือเผื่อเหลือเผืือขาดว่าจะจัดเก็บรายได,ได้ไม่เข้าเป้าบ้างเลยหรือไงคะนี่สารณานะท่านจะเล่นแร่แปรธาตุแก้นิยามอย่างไรก็ตามแต่ดอกเบี้ยมันไม่หลอกใครคะ่ะจริงๆแล้วเนี่ยมาตาย20วงเล็บหนึ่งเนี่ยไม่ทําก็ได้ก็แค่บอกกับสภาว่า รายจ่ายลงทุนในรอบนี้เนี่ยมันจะไม่เท่ากับสัดส่วนที่กําหนดไว้ตามกฎหมายโดยมีเหตุผลดังต่อไปนี้เพราะว่าเราจําเป็นที่จะต้องรักษาชื่อเสียงที่เราสะสมมานานนะคะแล้วก็เพื่อทําโครงการเรือธงของตัวเองให้ได้ท่านก็บอกเหตุผลกับสภามาซึ่งเสียงข้างมากก็คงจะยอมให้ท่านทําได้แต่ท่านกล่าวพยายามที่จะบิดกฎหมายค่ะเพื่อที่จะบอกว่ายังไงก็ได้ให้มันเป็นรายจ่ายลงทุนให้ได้โดยที่มันไม่ได้เป็นเนี่ยอันเนี้ยมันจะสร้างมาตรฐานผิด,ผ,ดผิดต่อเนื่องไปในอนาคตกับกฎหมายวินัยการเงินการคลัง ระของปเทศเหตุ hey, ผลที่1ก็คือเราไม่ควรจะกู้เงินเพิ่มอีกแล้วค่ะเหตุ hey, ผลที่2คือถึงจะกู้ได้ก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณเหตุ hey, ผลที่3ถึงจะกู้ได้ใช้ในภายในปีงบประมาณสัดส่วนรายจ่ายลงทุนก็ต้องทําให้มันถูกต้องตามกฎหมายค่ะและเหตุผลที่4ถึงจะกู้ได้ใช้ภายในภายในปีงบประมาณนะคะและมีสัดส่วนรายจ่ายลงทุน ถูกต้องทุกประการก็ยังไม่คุ้มค่าที่จะทำค่ะเหตุผลประการแรกนะคะที่บอกว่าไม่ควรจะกู้เพิ่มอีกแล้วเนี่ยด้วยฐานะทางการคลังของประเทศนะวันนี้นะคะแน่นอนว่ามันยังอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังค่ะแต่ว่าทุกอันเนี่ยมันปริ่มเพดานไปหมดมันไต่ขอบไต่เส้นไปซะทุกอย่างนี่สาธาณนะท่านจะเล่นแร่แปรธาตุแก้นิยามอย่างไรก็ตามแต่ดอกเบี้ยมันไม่หลอกใครค่ะในปีงบในปีงบ6 7 6 8นะ,ะ,นะะเราทราบกันดี อยู่แล้วว่ามีการตั้งงบสําหรับการชรําระดอกเบีย้ยไว้ไม่พอกับที่ตั้งไว้ทั้งๆที่ปีนี้เนี่ยปีที่แล้วก็ตั้งไว้200,000กว่าล้านก็ยังจะต้องใช้เงินคงคลังเพิ่มอีก4 0 0 0มืล้านบาทนะคะปี68ก็น่าจะไม่พอ,อเช่นเดีวยวกันท,ทั้งที่ตั้งไว 2, 000, 000, 000, ้260 0 0 0กว่าล้านปี69เนะคะเฉพาะดอกเบีย้ยอย่างเดียวเนี่ยจะขึ้นไป3 7 0 0 0 0ล้านบาทหรือว่า12%์ของรายได้รัฐบาลพอไปถึงปี71เนี่ยก็จะสูงขึ้นเกือบเกือบ500 0ล้านบาทค่ะท่านประธาน นี่เราไม่ต้องทําอะไรกันแล้วนะคะเราหารายได้ได้เท่าไหร่เก็บภาษีได้เท่าไหร่เอาไปจ่ายเป็นดอกเบีย้ยซะทั้งหมดแล้วถ้ารวมกับเงินต้นด้วยเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะทนะ่านประธานอันนี้มันเป็นปัญหาที่มันจะปลูกพันธุ์กับเราไปอีกในอนาคตดิฉนันจึงขอเสนอว่าเราไม่ควรที่จะกู้เพิ่มอีกต่อไปแถมการกู้ครั้งนี้ก็ยังกู้จนสุดเพดานนะคะก็คือไม่กะว่าจะต้องเหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดว่าจะจัดเก็บรายได,ได้ไม่เข้าเป้าบ้างเลยหรือไงคะ กรรมธิการได้สอบถามไหมคะว่าประมาณการรายได้ของปี6-7เนี่ยได้มีการประมาณการใหม่ไว้ไหมและเราจะจัดเก็บพาดเป้าเดิมที่ท,ที่สภาเคยอนุมัติไปเมื่อต้นปีไปเท่าไหร่ดิฉันทราบเพราะว่าดิฉันนั่งสังเกตการอยู่ในห้องนั้นว่ามีการถามแต่ทางตัวแทนจากกระทรวงการคลังเองบอกว่าอะไรคะประมาณการรายได้ใหม่ประมาณการแล้วแต่ไม่บอก ว่าเป็นเท่าไหร่นะคะบอกว่าขอให้เชื่อมั่นขอให้มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่ราฐมนปรนคะตัวเลข9เดือนมันออกมาแล้วกรมรสรรพามิรก็ถแถลงแล้วว่าจัดเก็บพลาดเป้าไปเกือบ6 0,000ล้านบาท แต่ว่าเราก็ยังจะมากู้เพิ่มจนสุดเพดานนะคะมันเป็นการาสร้างความเสี่ยงที่มันไม่จําเป็นให้เกิดขึ้นกับร,ระบบการคลังดังนั้นจึงขอยืนยันว่าฉันให้งบเพิ่มเติมได้เท่าที่จะหาะไรายได้อื่นมาเพิ่มได้นั่นก็คือ1,000 10, 0ล้านบาทคะ่ะท่านประธานเหตุผลข้อที่2ค่ะถึงจะกู้ได้ก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณตามกฎหมาย จริงอยู่ที่ท่านก็มีการามีกรรมธิการนะคะเ,เสียงข้างน้อยท่านนพนัทได้ชี้แจงแล้วว่าการลงทะเบียนเนี่ยมันไม่นับว่าเป็นหนี้นะคะส่วนกรรมธิการเสียงข้างมากนะคะท่านจุลพันธ์ก็ออกมาบอกว่าเป็นหนี้นะคะแล้วท่านก็อ้างว่าตามมาตรา4ของวิธีการงบประมาณเนี่ยระบุเอาไว้ว่าหนี้มันจะเกิดได้4อย่างก็คือกู้ค้าซื้อแล้วก็จ้างโดยใช้เครดิตหรือจากวิธีการอื่นใดนะคะ แต่ท่านพูดมานะคะก็ไม่รู้ว่าท่านได้อ่านก่อนหรือเปล่าว่าเขาเขียนมาว่ายังไงเนี่ยมันไม่มีข้อไหนเลยค่ะที่จะการที่บอกว่าการลงทะเบียนเนี่ยมันจะเข้านิยามของหนี้ตามมาตราสียกเว้นจากการอื่นใดนะคะอื่นใดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นหนี้ได้เออมันก็ต้องไปมีระเบียบมาออกมารองรับต่อเนื่องออกไปอีกนะคะซึ่งมันก็จะกลายเป็นการสร้างมาตรฐานผิดผิดไปในอนาคตอีกนะคะ ในกรรมิธการเนี่ยได้มีการซักถามหน่วยงานที่มาชี้แจงหรือไม่คะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นหนี้หรือว่าเป็นสัญญาประเภทใดซึ่งดิฉันก็อยู่ในห้องนั้นเช่นเดียวกันไม่มีหน่วยงานใดที่ตอบได้ว่าเป็นสัญญาเอกเทศประเภทใดนะคะถ้าเป็นสัญญาให้ไม่ถือว่าเป็นการก่อหน,นี้นะคะมันฟ้องร้องกันไม่ได้คะ่ะเฮียพงข้อที่3ค่ะถึงกู้ได้แต่ก็ต้องทําให้สัดส่วนรายจ่ายลงทุนมันถูกต้องแต่นี่ท่านก็ทํา ผิดกฎหมายอีกรอบนึงค่ะก่อนหน้านี้มีการชี้แจงในห้องงบประมาณว่าทําไมถึงคิดว่ารายจ่ายของที่เจ้าวเล็ตเป็นรายจ่ายลงทุนถึง80%นะคะซึ่งพอเข้ามาชี้แจงในห้องวิ่ายค้านก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกค่ะได้มาทานคราวนี้ นะคะไม่มีแล้วนะคะว่า80มาจาก50ที่เป็นรายจ่ายลงทุนอีก50เป็นรายจ่ายอุปโภคบริโภคและใน50ของรายจ่ายลงทุนนั้นจะเป็นต้นทุนการผลิตประมาณ60ดังนั้นจึงเอา50ไปบวก30ให้เป็น80ไม่มีแล้วนะคะเขาเปลี่ยนอีกแล้วคะ่นะะท่านประธานคราวนี้ค่ะใช้วิธีการวิเคราะห์ส่วนที่ก่อให้เกิดดอกผลกับไม่ก่อให้เกิดดอกผลและบอกว่าการก่อให้เกิดดอกผลนั้นคือการลงทุนคะ่นะะท่านประธานฉันขอใช้สไลด์ค่ะ โดยที่บอกว่าส่วนที่ไม่กอ่อให้เกิดไม่กอ่อให้เกิดดอกผลเนี่ยมีประมาณ19.9%ของค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะได้แก่ค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวเยี่ยมญาติทำบุญบริจาคและงานสังคมอ่ะอันนี้เข้าใจแต่ส่วนที่2ค่ะบอกว่าที่กอ่อให้เกิดดอกผลเนี่ยมีสูงถึง80.1%นะคะแล้วก็บอกว่ามีองค์ประกอบสำคัญคือค่าเช่าสถานที่เครื่องใช้และการซ่อมแซมถือว่าเป็นรายจ่ายลงทุนซึ่งก็ มันก็อาจจะพอตีความได้ค่าพาหนะและการาบำรุงรักษาอันนี้เริ่มไม่ค่อยมั่นใจค่าใช้จ่ายในการศึกษาก็อาจจะใช่ค่ะแต่ว่าในท้ายของอตัวตัวเอกสารค่ะได้มีการให้กับให้คิวาโค้ดมาด้วยว่าใน80%ที่บอกว่าเป็นรายจ่ายลงทุนนั้นนำมาจากไรายได้บ้านฉันก็เลยเอาไปรวบรวมมาให้ค่ะปรากฏว่ารายจ่ายในแต่ละเดือนของประชาชนนะคะราวๆ2 3 0 0 0บาท นะคะต่อเดือนของเป็นรายจ่ายควรเรือนด้วยนะไม่ใช่เป็นรายจ่ายของบุคคลน,นะคะเป็นค่าอาหารไปแล้ว37%มปรค่ะท่านประธานเป็นค่าเสื้อผ้ารองเท้าอีก8%ค่าน้ำมันนะคะค่าเดินทางต่างๆอีก7%นี่รวมๆกันแล้วก็เกิน50%ไปแล้วนะคะค่าน้ำค่าไฟอีก4%นี่จะไม่ได้รวมค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตอีกประมาณ3%รวมเป็น ค่าสาธารณภพนี่ประมาณ7%ไอ้ที่มันจะเข้าว่าเป็นรายจ่ายลงทุนจริงๆเนี่ยพยายามค้นพยายามหาแล้วประชาชนช่วยกันสแกน q ิวบาร์โค mm ้ด hmm. ก็ไปหานะคะมีค่าค่าที่จะไปซื้อรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณ6%จ,จ่ายเป็นค่าชาวบ้านนี่คือตีความอย่างกว้างใจกว้างที่สุดแล้วว่าเป็นรายจ่ายลงทุนเนี่ยอีก13%เท่านั้นเองอันนี้มีปัญหาแน่ๆนะคะท่านประธานมาตราย0วงเล็บ1นะคะ เราต้องมีรายจ่ายลงทุนมากกว่าที่เรากู้เพื่อช่วยเฉยขาดดุลกู้ช่วยเฉยขาดดุลในครั้งนี้85,000ล้านบาทนะคะแต่ท่านกลับเอาค่าใช้จ่ายการอุปโภคบริโภคตามปกติของครัวเรือนที่เป็นค่าอาหารค่าน้ําค่าไฟเนี่ยมาบอกว่าเป็นสามารถนับเป็นรายจ่ายลงทุนได้เนี่ยฉันคิดว่ามันเกินเลยไปมากค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมาตา20วงเล็บหนึ่งเนี่ยไม่ทำก็ได้ก็แค่บอกกับสภาว่า รายจ่ายลงทุนในรอบนี้เนี่ยมันจะไม่เท่ากับสัดส่วนที่กําหนดไว้ตามกฎหมายโดยมีเหตุผลดังต่อไปนี้เพราะว่าเราจําเป็นที่จะต้องรักษาชื่อเสียงที่เราสะสมมานานนะคะแล้วก็เพื่อทําโครงการเรือธงของตัวเองให้ได้เนี่ยท่านก็บอกเหตุผลกับสภามาซึ่งเสียงข้างมากก็คงจะยอมให้ท่านทําได้แต่ท่านกลับพยายามที่จะบิดกฎหมายค่ะเพื่อที่จะบอกว่ายังไงก็ได้ให้มันเป็นรายจ่ายลงทุนให้ได้โดยที่มันไม่ได้เป็นเนี่ยอันเนี้ยมันจะสร้างมาตรฐานผิด,ผด ต่อเนื่องไปในอนาคตกับกฎหมายวินัยการเงินการคลังของประเทศค่ะขออีกนินย้นาท่านประธานข้อที่4ค่ะถึงจะกู้ได้แต่ก็ไม่คุ้มที่จะทำนะคะขอหน้าสุดท้ายนะคะคือแหล่งที่มาของเงินมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะจากเดิมที่จะมีการเติมเงินเข้ามาใหม่ในระบบ 3 5 0 0 0้าล้านบาทจากการกู้3แหล่งก็คือกู้ชดเชยค่าดุล6 7กู้ชดเชยค่าดุล68แล้วก็กู้ทกศนะคะตอนนี้มันเหลืออยู่แค่20,000 0กว่าล้านเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยจากเดิมที่เคยประเมินเอาไว้ว่าจะโตได้1.2ถึง18%เนตี่ยตัวเลขมันเลยมันจะไม่เท่าเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะแต่สำนังกงานเศรษฐกิจกลังเขาก็มาบอกในห้องค่ะทิฉันก็ได้ยินอยู่เต็มสองหูว่าเขาประเมินให้ใหม่แล้วนะคะถ้าตัวแหล่งเงินแหล่งที่มาของเงิน,ม,นมันลดลงแล้วเนี่ย หลังที่มาของเงินใหม่มันลดลงแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่0.9%ค่ะแต่ว่าพอมีการถแถลงประมาณการเศรษฐกิจรัฐมนตรีช่วยก,ก็กลับไปใช้1 2 1ถึง1.8เหมือนเดิมก็ขอกลับไปใช้ตัวเลขที่มันสูงไว้ก่อนนั่นเองค่ะ ันนี้เนี่ยดิฉันก็ต้องบอกว่ามันยิ่งสะท้อนค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยโครงการนี้มันไม่ได้มีการประเมินความคุ้มค่าไว้ล่วงหน้าท่านอาจจะบอกว่าโครงการนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกนี้เลยไม่รู้ว่าจะประมาณการยังไงแต่ว่าเราสามารถที่จะประเมินขั้นต่ําขั้นสูงกันได้อยู่แล้วถ้าโครงการนี้มันมีการประเมินอย่างรอบครอบรอบด้านแต่ว่าเนื่องจากเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้สรุปแล้วไม่รู้ว่าจะใช้ตัวเลขไหนกันแน่และในเอกสารโครงมารก็ไม่ได้มีการระบุตัวเลขไว้อย่างชัดเจนดิฉันจึงไม่สามารถที่จะ เ,เห็นด้วยกรรับกรรมธิการเสียงข้างมากแล้วก็ต้องของยืนยันสงวนคําปยติค่ะขอพระคุณค่าท่านประธานขอขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ